สวัสดีค่ะ มีใครจำหน้านี้ผมนี้ได้บ้างไหมคะ พิมแต่งตอนที่ไปพูดที่งาน All About You Workshop ที่ B2S Central World นะคะ ก็เป็นลุคที่พอโพสต์รูปไปเสร็จหลายคนบอก Oh my god กระชากสุดขีดนะคะอาจจะแบบทรงผมด้วยอะไรด้วยแบบนี้ เพราะนั้นวิดีโอนี้ให้ทั้งหน้าให้ทั้งผมเลยค่ะ อาจจะยาวนิดนึงนะคะ ก็ คิดว่ามานั่งคุยกันเล่นแล้วกันนะคะ หน้าเนี่ยพิมบอกว่าปกติเวลาไปงานเนี่ยพิมจะพยายามแต่งให้มันน้อยๆเข้าไว้นะคะ คือโชว์ผิวเต็มที่เลย ถ้าเกิดว่าคุณบำรุงมาดีแต่งนิดหน่อยนะคะขนตาคือถ้าเกิดลุคเนี่ยแบบมีขนตาปุ๊บมันจะดูโอเคเลย ก็แล้วแต่ว่าใครสะดวกใจอยากจะปัดหรือว่าอยากจะติดขนตาปลอมนะคะแล้วพิมไปออกงานพิมจะสะดวกใจที่จะปัดขนตามากกว่าเพราะว่ากลัวว่าติดแล้วแบบก็ปิ๊บปิ๊บพลุหลุดกระเด็นออกไปนะคะเอาละค่ะไม่พูดพร่ำทำเพลงไปติดตามชมกันเลยขั้นตอนการแต่งหน้าแต่งตัวพิมนะคะพิมจะเริ่มที่ทำผมก่อนตอนนี้พิมก็ทามอยเจอไรเซอร์ที่หน้านะคะแล้วก็ผมเพิ่งสระเสร็จเดี๋ยวจะไปเป่าผมก่อนค่ะตอนนี้เป่าผมแห้งเรียบร้อยแล้วนะคะอุปกรณ์ก็ง่ายๆก็คือมีหวีแปรงนะคะหลังจากที่ไดร์แห้งเสร็จแล้วก็หวีแปรงให้ผมมันแบบว่าไม่พันกันนะคะหรือพันกันน้อยสุดจะเป็นไปได้มีหวีแบบนี้นะคะหรือถ้าใครมีหวีที่ใช้สำหรับในการแบบว่า ทำให้ผมมันกระจุยกระจุยฟูๆได้เขาเรียกทีสนะคะเขาเรียก การ ทำให้มันเป็นรังผึ้งอะไรอย่างเงี้ยนะก็ใช้แบบนั้นได้นะคะแล้วพิมก็มีหนังกระติกแบบที่ไม่ดึงผมเลยค่ะอันนี้พิมซื้อมาตรงนู้นหูแบบ ซื้อมาแพงไม่รู้ว่าตัวเองตอนนั้นซื้อมาได้ยังไงคะคือมันจะเป็นแบบเนี้ยไอ้ตรงที่มันเป็นช่วงที่มันประกบระหว่างปลายสองข้างเนี่ยมันก็จะเป็นยางนี่เหมือนกันนะคะของกูดดี้ลองไปดูถ้าเกิดชอบมัดผมบ่อยๆมันจะทำให้ผมไม่ขาดแล้วก็มีกิ๊บสวยหนึ่งตัวนะคะไว้ติดตรงข้างบน ขั้นตอนแรกพิมโอเคตกทุกอย่าง <laughs> นะคะขั้นตอนแรกของพิมก็จะใช้นี่นะคะที่เป็นแบบว่าสเปรย์แบบ heat protectant คือป้องกันความร้อนที่จะลงเส้นผมเพราะเดี๋ยวเราจะใช้ไอ้เจ้าที่ม้วนผมอันนี้กันนะคะพิมจะใช้เป็นตัวนี้ นะคะใครเคยเห็นอันนี้เป็นตัวใหม่ของโรซาชา แล้วก็สเปรย์ที่ผมกันเลยค่ะเขาจะเขียนบอกไว้ที่ขวดนะคะว่าสเปรย์ประมาณ6ครั้งถ้าเกิดว่าผมอยู่ตรงช่วงประมาณไหล่นะคะนี่ผมพิมถึงประมาณเอวพิมก็จะจับขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็สเปรย์ หน้าหลังขยำขยำหน่อยนะคะแล้วก็แบ่งครึ่ง แล้วก็สเปรย์ตรงกลางระหว่าง ก็มือสะบัดอย่างเงี้ยค่ะ สะบัดงี้นิดนึงเพื่อให้แบบว่ามัน หายชื้นคือจะบอกว่าหลังจากที่คุณแปรงผมไปแล้วแล้วพอฉีดไอเนี่ยมันจะให้ผมเส้นผมหนึบนิดนึงนะคะฉีดข้างบนด้วยนิดนึงเพราะว่าเดี๋ยวจะต้องมี เอามาม้วนข้างบนนิดหน่อย แบบนี้ ตอนนี้พิมก็จะเปิดไอ้เจ้าเครื่องนี้ไว้ก่อนเลยนะคะ อย่าลืมเปิดสวิตช์ครั้งที่แล้วไม่ได้เปิดสวิตช์ลืม พิมชอบไอ้เจ้ารุ่นนี้ค่ะที่เป็นทัวร์มาลีนอันนี้รู้สึกจะเป็นรุ่น Oh my god นะคะ ตรงที่มันมีที่ล็อกตรงนี้เพื่อจะปิดปกติต้องแบบหาหนังกระติกมามัดเอาไว้ใช่ไหมคะนี่คือแบบมีที่ล็อกทำให้เวลาเราเปิดอย่างเงี้ยมันค่อยเปิดออก วันนี้พิมตั้งความร้อนสักสูงๆหน่อยนะคะ สัก220อะไรประมาณนี้ จากนั้นเคลียร์พื้นที่ <laughs> ไม่งั้นเดี๋ยวทุกอย่างจะตกอีกรอบนะคะ ก็ระหว่างนี้พิมก็จะหวีค่ะ เพื่อแปรง ร้อนนะร้อนขอแอร์ อย่างที่บอกพอสเปรย์ไปปุ๊บเนี่ยผมมันจะพันกันอีกรอบหนึ่งนะคะ มันจะมีความหนึบ ปึ๊บนะเรียบร้อยดีมากนะคะ พิมพ์ค่ะจะชอบที่จะแสกแล้วแต่คนใครชอบแสกซ้ายแสกขวานะคะถ้าเกิดคุณจะแสกสองข้างอ่ะจะเตรียมกิ๊บกิ๊บสวยสัก2ตัวก็ได้นะคะแต่ปกติพิมชอบแสกข้างเดียวเพราะว่าแสกกลางไม่ค่อยเหมาะกับพิมเท่าไหร่ พิมจะชอบแบบแสกอย่างเงี้ยค่ะให้มัน จากข้างนึงใช่ไหมคะแต่ว่าให้มันเฉียงกลับเข้าไปตรงกลางศีรษะนิดนึงแบบนี้ แล้วก็จับ เฉพาะปล่อยข้างหน้านี้ หวีเล็กน้อย แล้วก็เอาไอ้เจ้าเพลทเนี่ยค่ะที่มันร้อนกลางๆเนี่ยนะคะ จับอย่างนี้นิดนึงเพื่อให้มันโค้งขึ้นไป แล้วก็ ติดกิ๊บสวยก่อน คือพิมจะทำไล่จากข้างบนลงมาข้างล่างแต่ก็แล้วแต่ทรงนะคะ ติดนี้เข้าไปพิมชอบให้ข้างหน้ามันมีแบบพุฟนิดหน่อยอย่างเงี้ยค่ะมันดูแบบไม่แบนมากเกินไปนะคะจากนั้นแบ่งผมเป็นสองข้างเพราะผมที่เราจะทำกันจะเป็นทรงแบบสอง เป็นเขาเรียกอะไร แต่ก่อนตอนเด็กเขาเรียกทรง ตุ๊กตา บาร์บี้อะไรอย่างเงี้ยนะแต่พิมก็ไม่คิดว่ามันบาร์บี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ พอแบ่งผมเสร็จมันก็จะพันกันอีกบางทีมีคิดว่าไม่รู้จะหวีตั้งแต่ขั้นตอนแรกไปทำไมแต่เป็นเหมือนโรคจิตนะเพราะรู้สึกว่าผมมันพันกันก็ต้องหวีนะคะเพราะฉะนั้นแล้วแต่ความพึงพอใจสับอย่างเงี้ยค่ะพอถึงนี้ปุ๊บข้างนี้เราหวีเรียบร้อยแล้ว วิธีที่จะมัดให้มันดูเป็นอย่างที่แบบเป็นก็คือว่ามันยื่นออกมานิดหนึ่งนะคะ ให้กระเถิบผมออกมาทางนี้นะคะ ยื่นออกมานิดนึง แล้วก็สูงหน่อย แล้วก็มัดหนังกระติก เพราะเดี๋ยวเราจะมาแต่งกระจุยฟูอะไรอย่างเงี้ยค่ะทีหลัง ของพิมพ์มัดประมาณ4ครั้งนะคะ อีกข้างหนึ่ง กระชากมากไม่ค่อยได้ทำผมแบบนี้ออกจากบ้านหรอกค่ะ อาย <laughs> ผมข้างนี้พิมจะบางกว่าข้างนู้นนะคะข้างนี้พิมต้องมัดประมาณ5รอบถึงจะได้ ถึงจะพอดีกัน แบบนี้ ก็คือได้ข้างบนไปแล้วนะคะข้างล่างนี่ก็จะเป็น เปียเป็นเนี่ยแกะ จากนั้นวิธีที่ง่ายๆของพิมก็คือว่าพิมใช้วิธีนี้ค่ะค่อยๆจับทีละ ปอยแบบนี้นะคะยกขึ้นมาเลยแล้วก็ เอาเจ้าเครื่องเนี้ย หรือว่าถ้าเกิดคุณมีแบบที่เป็นแบบ curling iron คือที่เป็นแกนม้วนนะคะก็ได้เหมือนกันนะคะพิมจะหนีบตั้งแต่ตรงข้างบนนี้เลย แล้วก็บิด เบาๆ ไม่ได้ต้องหนีบให้แบบว่ามันแน่นมากนะคะให้แค่มันได้รับความร้อนทั่วๆกันแล้วก็ค่อยๆหมุนลงมาแบบนี้ ไหมได้ละหนึ่งอันนะคะก็ค่อยๆทำไล่ไปอย่างเงี้ยค่ะให้มันครบทุกช่อที่อยู่บน แล้วแต่ใครอยากจะอุ้ยให้มันแบบได้ เขาเรียกว่าให้มันออกซ้ายมั่งขวามั่งใช่ไหมคะอย่างพิมพ์เนี้ยพิมชอบม้วนไปข้างหน้าพิมก็จะม้วนพิมไปข้างหน้าถึงเวลาบางทีมันก็จะมาเกาะกลุ่มรวมกันกันนะ แต่ก็ไม่สนใจแล้วแต่ความชอบแต่ถ้าเกิดคุณชอบแบบว่าม้วนกลับไปกลับมา ก็สามารถที่จะม้วนกลับไปกลับมาได้เหมือนกันนะคะ นี่ บางทีผมมันพันกัน สามารถม้วนย้อนซ้อนกลับไปครั้งอีกครั้งได้นะคะ ของพิมพ์นี่เป็นประเภทแบบไม่อยากจะหนีบผมแรงมากเพราะไม่อยากหนีบผมแรงมากบางทีผมก็จะไม่ค่อยยอมม้วน อีกอันหนึ่งนี้เดี๋ยวพิมจะลองม้วนกลับเข้าหาตัวบ้าง อย่างนี้ เนี่ยค่ะต้องค่อยๆผ่อนแล้วก็ม้วน แล้วก็ดึงออก ซึ่งถ้าเกิดคุณดึงแรงมากแล้วผมมันมัดอยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะคลายหมดนะ วันนั้นค่อยๆทำตามเดี๋ยวนี้ค่ะไปเรื่อยๆเห็นไหม ออกมาเป็นอย่างนี้ละ หลังจากเหงื่อท่วมนะคะม้วนผมเข้าๆออกให้สองข้างมันแบบมีม้วนๆแบบนี้เรียบร้อยนะคะพิมก็จะมาดูแลใบหน้าก่อนเพราะอย่างที่บอกคือว่าพิมอะแค่ลง moisture ไว้นะคะขั้นตอนต่อไปหลังจากที่ลง moisture ทั้งหมดเสร็จเนี่ยพิมจะลงเป็นเจ้าเนี่ยค่ะ oil control serum นะคะเพื่อจะทำให้เวลาไปข้างนอกแล้วไม่ต้อง touch up กันบ่อยๆหรือว่าไม่ต้องเอาไอ้เจ้า ซับมันนะคะมาลงบ่อยๆสังเกตว่าพิมใช้กระติ๊ดเองนะคะแบบประมาณครึ่งถั่วเขียวแล้วก็ลงบางๆตรงจุดที่ปกติแล้วเนี่ย น่าจะมัน เพราะปกติของพิมเนี่ยก็จะไม่มันตรงช่วงอย่างนี้หรอกคะมีบ้างแต่น้อยก็ไม่สนใจมันจะสนใจเฉพาะตรงช่วงนี้หน้าผากตรงนี้ที่มันเยอะๆตรงจมูกแล้วก็หน้าแก้มตรงนี้นะคะก็คือตรงจุดที่เรียกว่า รูขุมขนมักจะกว้างๆอะไรแบบเนี้ยแล้วก็ตรงคางนะ ทีโซนนั่นเองอะพูดง่ายๆแต่ของพิมมันไม่กว้างไปถึงอย่างพิมจะอยู่แค่ตรงจุดนี้เอง นะคะ แล้วก็พัดทบเช็ค จากนั้นลงกันแดดนะคะ ก็เซ็ตตัวหนึ่งอันนี้ก็เป็นกันแดดที่ใช้ได้แต่ว่าต้องเกลี่ยนะคะ ไม่งั้นเนี่ย มันจะทิ้งคราบอยู่บนผิว พิมใช้เยอะนะ <laughs> เห็นแล้วอาจจะตกใจ เปลือกตาก็ต้องการกันแดดนะคะ ที่พิมสลับจากทำผมมา ลงครีมพวกนี้ก่อนเป็นเพราะว่า ระหว่างหลังจากที่เราทำผมเสร็จนะคะผมมันจะยังร้อนอยู่นะคะเราต้องการปล่อยทิ้งไว้ให้มันเย็นแป๊บหนึ่งเพื่อให้มันเซ็ตไม่งั้นเนี่ยถ้าเราไปจับจับดึงดึงมันมากๆเนี่ยมันก็จะคลายหมดนะคะ ปกติครีมกันแดดพิมจะไม่มานวดขนาดนี้นะแต่เจ้าอันนี้เนี่ยอย่างที่บอกคือตอนที่เทสให้ดูไปแล้วค่ะมันทิ้งคราบบนผิวถ้าเกิดว่าไม่เอามือเกลี่ย แต่ถ้าเกิดว่าเกลี่ยไปแล้วสักพักเดี๋ยวมันก็จะซึมไปเองค่ะ พัดพัดพัดนิดนึง อะล่ะจากนั้นนะคะตอนนี้ผมพิมก็เย็นละอ่ะเลื่อนใช้กล้องลงมาค่ะ พิมจะใช้เป็นสเปรย์นะคะสเปรย์ยี่ห้ออะไรก็ได้อันนี้บังเอิญว่ามีอยู่ที่บ้านอันนี้นะคะ จับแบบนี้แล้วก็สเปรย์ย้อนจากข้างล่างขึ้นมา พิมกลัวที่สุดคือสเปรย์เข้าตานะสเปรย์พวกนี้เคยได้ยินค่ะเคยได้ยินแม่เล่าให้ฟังบอกว่าตอนที่สมัยเด็กๆอ่ะพวกดาราเก่าสมัยเก่าๆอย่างเงี้ยค่ะเขาชอบแบบโอ้โหต้องอัดสเปรย์เยอะถูกไหมที่เขายีผมตีรังผึ้งอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็แบบว่ามีดาราที่แบบตาบอดอะไรเงี้ยเพราะโดนพวกสเปรย์พวกนี้ค่ะเยอะมากเกินไปพิมก็เลยหลอนนะคะกลัวใช้พัดนะคะพัดแบบนึง ให้เสร็จ ข้างนี้สเปรย์ก่อนนะเสร็จก่อนใช้หวีแบบนี้นะคะค่อยๆจับทีละปอยแล้วก็ ยีเลยค่ะยีไล่ขึ้นมา ไม่ต้องแบบว่าเป็น เขาเรียกอะไรเป็น pattern ไม่ต้องมีแนวมากค่ะพิมพ์จับแล้วก็ยีเลย แค่ให้แบบว่าพยายามให้มันครบทุกช่อก็พอมันจะได้แบบดูแบบฟูๆดูไม่ตั้งใจดูแบบว่า นอนหลับตื่นมาก็ได้ผมทรงนี้เลยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งไม่ใช่ฉันยืนม้วนตั้งนานอะไรอย่างเงี้ย ทั้งม้วนทั้งยีทั้งสเปรย์นะคะ ประมาณอย่างนี้มันก็จะได้แบบผมที่มันดูมีวอลลุ่มมากขึ้นจากที่ตอนแรกมันจะเป็นแบบนี้นะคะ ทิ้งแบบนี้ก่อนอย่าเพิ่งไปยุ่งกับมันมาข้างนี้มั่งแยกๆตัวหน่อยนะคะติดกันไปหมด ยีเหมือนกันค่ะ ยอมรับนะว่าผมทรงนี้กระชากอายุแต่ก็กระชากแบบ กำลังไม่แรงมากมั้งกระชากแบบพอได้อะไรอย่างนี้ป่ะคะหรือเปล่า <laughs> ถามคนดูเพราะว่าตัวเองคิดว่าก็น่าจะพอได้นะอะไรอย่างนี้หลอกตัวเองอยู่อะไรอย่างนี้นะคะ ผมสองข้างจากที่บอกคือผมข้างนี้มีผมเยอะกว่านะข้างนี้เวลาพอยีเสร็จมันก็อาจจะยังดูฟูน้อยกว่านะคะเพราะนั้นอาจจะต้องยีเยอะนิดนึงไล่ผมกลับขึ้นมา พิมพ์ยีไม่บ่อยนะคะเพราะนั้นคนบอกหุยผมก็เสียหมดมันก็มีบ้างอยากจะทำผมอยากสวยมันก็ต้องมีแลกกันบ้างนะคะ เพราะนั้นก็เนี่ยยีเอาแต่พองามเอาแต่แบบเท่าที่เรารับได้เรารับได้ว่าถ้ายีเท่านี้เรารับได้ถ้ายีโอ้โหฟูมากเกินไปเรารับไม่ไหวก็ไม่ไหวนะคะก็หยุด ของพิมก็ดูตามความเหมาะสมของตัวเองอย่างนี้หลังจากยีเสร็จนะคะสิ่งที่ต้องทำก็คือ ร้อนสเปรย์รอบหนึ่งเพื่อให้เจ้ายีเนี่ยมันอยู่ กลัวโดนหน้า <laughs> จากข้างล่างกลับขึ้นมา โอเค นะคะ เท่านี้ก็ได้ผมข้างล่างที่เรียบร้อยมาดูด้านบนกันบ้างเมื่อกี้ตอนแรกเราติดกิ๊บสวยกันไปแล้วนะคะกิ๊บสวยตัวนี้ แล้วแต่ถ้าเกิดคุณอยากให้มันดูหูแบบเรียบร้อยอะไรแบบนี้ก็เอาทำได้นะคะก็ใช้พวกเจลพวกอะไรอย่างเงี้ยแต่ของกับพิมเนี่ยพิมเป็นคนที่มีผมลูกผมอยู่แล้วเพราะนั้นถ้าเกิดพิมทำมันดูเรียบมันจะดูแปลกมากเลยอย่างตอนนี้เนี่ยเราก็เห็นว่ามันสูงไปนะคะเราค่อยๆดึงออกจากตัวแบบนี้ แล้วก็ลง ดึงออกจากตัวแล้วก็ลง ดูจนกว่าเราจะพอใจว่ามันอยู่ตรงจุดไหนให้สองข้างมันพยายามเท่ากันหน่อยนะคะแล้วก็ใช้วิธีอย่างนี้ค่ะ จับผมเนี่ยจับสักกระปอยหนึ่งนะคะที่อยู่ใต้หนังกระติก แล้วดึงแล้วจับอีกมือหนึ่งจับบนหนังกระติกแล้วดันขึ้น การทำแบบนี้มันจะช่วยให้ผมอ่ะมันเป็นแบบ พองออกมาได้ค่ะ เห็นไหมข้างนี้ก็จะดูพองฟูน่ารักข้างนี้จะดูฟีบแบนนะคะมันก็จะจับซี่สักเนี่ยค่ะสักช่อหนึ่งช่อไหนก็ได้นะคะที่อยู่ใต้หนังกระติกมือจับหนังกระติกไว้แล้วก็ดึงผมขึ้น เนี่ยมันก็จะดูมีพัฟฟูขึ้นมาอย่างนี้แล้วแต่เราต้องจับข้างบนนิดนึงให้มันดูแบบ เป็นทรงที่เราต้องการ ขยำขยำนิดนึงค่ะสำหรับพิมเนี่ยพิมเป็นคนที่ผมทรงที่มันดูเรียบร้อยเกินไปจะไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ จากนั้น ก็สเปรย์ที่เหลือทั้งหมดนะคะถ้าเป็นอย่างนี้ถ้าเป็นด้านบนนี้ต้องเอาอะไรมาบังนิดนึงนะคะพัดนี้ทำได้ทุกอย่าง อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะได้ผมและไปแต่งหน้ากันตอนแรกของใบหน้านะคะพิมใช้เป็น
ขั้นตอน
BB ครีมมีชื่อด้วยนะคะ เดี๋ยวนี้ใช้ของอะไรที่แบบต้องหิ้วไปนอกบ้านจะต้องแบบว่าใส่เขียนชื่อนิดนึงเดี๋ยวไปผสมกับของชาวบ้านนะคะที่ไม่อยากให้ผสมกับของชาวบ้านนี่คือว่าเกรงใจค่ะเราสะอาดมากแค่ไหนถ้าเทียบกับเขาเราก็ไม่รู้หรือว่าเขาสะอาดมากแค่ไหนเมื่อเทียบกับเราก็ไม่รู้นะคะไม่ถูกโรคกันเดี๋ยวใช้แล้วจะติดโรคกันเปล่าๆนะคะความสะอาดของเครื่องสำอางมาเป็นที่หนึ่งเสมอเนาะ BB ตัวนี้ก็นับว่าใช้ได้ทีเดียวค่ะเนื้อค่อนข้างออกไปแนวบางเกือบจะปานกลางอะไรแบบนี้นะคะแต่ถ้าเกิดว่าคุณลงหลายๆรอบหน่อยก็บิ้วได้พอสมควรกัน แล้วก็ยังใช้เติมระหว่างวันได้ด้วยพิมพ์เคยลอง ช่วงนี้ก็ลง BB ค่ะเอาตามจุดที่ต้องการนะคะให้เนียนไปเลยเซตตามด้วยแป้งนะคะพิมพ์ใช้เป็นแป้งฝุ่น
จากนั้น
เวลาไปออกงานต้องลงแป้ง หลายรอบกว่าปกตินะคะเพื่อที่ว่ามันจะได้อยู่ติดแน่นทนนาน แต่การที่ลงเจ้าเซรั่ม ช่วยลดความมันตอนแรกเนี่ยก็ถือว่าช่วยได้เยอะพอสมควรนะคะเพราะการที่หน้ามันไม่มันเยอะออกมา มันก็ทำให้เครื่องสำอางเราติดแน่นมากขึ้น แค่เซตเท่านั้นก็พอนะคะไม่ต้องลงเยอะมาก จากนั้นก็เขียนคิ้วนะคะคิ้วเนี่ยพิมแนะนำว่าถ้าคุณอยากแต่งให้มันดูออกแนวลดอายุเขียนคิ้วให้มันไม่ต้องโก่งนะคะให้มันแบบว่าออกแนวแบบว่าขนานกับพื้นมากสุดที่เป็นไปได้แต่ก็ไม่ต้องถึงกับโอ้โหแบบ ตรงเป๊ะชินจังอะไรแบบนี้นะคะให้มันเข้ากันกับโครงคิ้วเดิมนะคะของตัวเองที่มีอยู่ แล้วก็ถ้าเกิดว่ามันหนานิดๆเนี่ยมันก็จะดูเบบี้ลงไปอีกนิดนึงอะไรแบบนี้นะหลอกเต็มเองเต็มที่หลังจากนั้นพิมใช้เจ้ามาสคาร่าปัดคิ้วนะคะ เพื่อช่วยเซตมันนิดนึงเวลาไปงานเนี่ยเราอยากจะให้คิ้วเราดูเป๊ะๆตลอดทั้งงานนะคะสิ่งที่ควรต้องเลี่ยงทำระหว่างที่ไปงานอะไรพวกนี้คือไม่ต้องเอามือมาบางทีเครียดนะคะปืดเข้าไปคิ้วหายไปทั้งแถบไม่ดีพิมรู้แล้วเพราะว่าเวลาไปข้างนอกเราเนี่ยพอคิ้วเราเขียนเสร็จไปแล้วครั้งนึงค่ะจะไปเติมคิ้วเนี่ยบางทีมันเป็นอะไรที่แบบยากนะพิมว่า touch up คิ้วเป็นอะไรที่เหนื่อยกว่าอย่างอื่นนะคะ โอเคนะคะจากนั้นขั้นตอนต่อไป หลังจากที่คิ้วเสร็จคือพิมพ์รอให้คิ้วไอ้เจ้ามาสคาร่าเนี่ยมันเซ็ตตัวนะคะพิมก็จะทำการ contour นะคะ shading ใบหน้านั่นเอง พิมก็ shading ตามจุดปกติที่พิมเฉดคือตรงช่วงจุดตรงนี้นะคะ ให้หน้าแบบดูไข่ไข่ ให้หน้าดูไข่ต้มมากสุดที่จะเป็นไปได้ พักหลังนี้มีคนทักว่าหน้าเรียวบ่อยมากพิมเชื่อว่า shading เป็นหนึ่งใน สิ่งที่ช่วยนะคะรวมไปถึงเนี่ยเวลาที่เนี่ยผมเราเปิดหน้าแบบนี้นะคะอย่างพิมเนี้ยพิมจะมีช่วงตรงเนี้ยผมที่มันแบบ กระเดิดเข้าไปเรียบร้อยนะคะมีหัวเถิกๆนิดหน่อยก็เอาสีอะค่ะเติมเข้าไปได้แต่เวลาล้างเครื่องสำอางอย่าลืมล้างขึ้นไปให้ถึงด้วยนะไม่ใช่แบบตอนเติมเติมใหญ่เลยหุงทุกซอก ถึงเวลาล้างเฉพาะตรงช่วงใบหน้าด้านหน้าตรงนี้นะคะคือล้างให้ครบด้วยเนาะ ช่วงขมับนะคะเผื่อใครรู้สึกว่าขมับเรากว้างคนหน้าผากกว้างนะให้เฉดให้ขมับ หุบเข้ามานิดนึง จากนั้น สันจมูกนะคะสันจมูก เป็นคนไม่มีสันจมูกถ้าเวลาไปงานอยากจะถ่ายรูปสวยงามควรจะต้องแต่งเติมนิดหน่อยนะคะพิมจะเริ่มตั้งแต่ตรงช่วงใต้คิ้วอย่างนี้เลยค่ะ ระบายให้เป็นเฉดมานะคะเสมือนว่าณตรงช่วงหน้าผากพิมเนี้ยมีเงาออกมา แล้วแต่คนชอบบางคนก็แบบว่าชอบทำข้างนึงให้เสร็จไปก่อนนะคะอย่างพิมพ์เนี้ยถ้าเวลาเขียนคิ้วพิมจะเขียนข้างนี้เสร็จไปก่อนแล้วค่อยเอาอีกข้างนึงเขียนตามเพื่อจะได้แบบมีไกด์ว่าเออฉันอยากได้แบบนี้นะแต่สำหรับตรงสันจมูกนี่จะเป็นประเภทเดี๋ยวข้างซ้ายทีขวาทีนะคะค่อยๆไปยึกกระยักไปมา แล้วแต่ความถนัดนะคะของแต่ละคน แล้วก็เอานิ้วเกลี่ยเพื่อ เบลนออก ก็จะดูมีสันมากขึ้นนะคะนี่ก็กะว่าจะไปลองฉีดแบบฟิลเลอร์อะไรอย่างนี้ดูนะเห็นเขาบอกว่ามันไม่ถาวรนะคะอยากจะเห็นหน้าตัวเองกันเวลาที่มีสันตรงนี้เพิ่มขึ้นมาแล้วหน้าตาจะเป็นยังไงมีใครเคยลองไปฉีดมาแล้วบ้างไหมคะขอแบบว่า คอมเมนต์นิดนึงจากนั้นมาถึงตรงดวงตานะคะดวงตาพิมแต่งง่ายมากง่ายมาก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 นะคะแต่ว่าก่อนที่จะแต่งตาเนี่ย ใช้เจ้า primer นะคะลงก่อน พิมแต่งตาข้างหนึ่งเสร็จไปแล้วนะคะเป็นลุคที่แบบแต่งไปงานอะไรอย่างนี้ที่แบบไวระดับแสงมากเลยนะคะพิมใช้ palette อันนี้นะคะสีพิมจะใช้แค่2สีคือสีนี้และสีนี้เท่านั้นนะคะใน palette นี้มีคนถามมามากเลยว่าอยากให้พิมลองทำวิดีโอแต่งโดยใช้ข้างนี้ของ palette นะคะได้เลยเดี๋ยวจะตามมานะคะทีหลังนะคะทีหลังขั้นตอนแรกใช้สีบนก่อนนะคะลงที่ตรงช่วงใต้คิ้วแต่ไม่ต้องลงกระเด็นมาถึงด้านหน้ามากนะคะเพราะด้านหน้าอย่าลืมว่าเราลง shading เอาไว้เพื่อช่วยสันจมูกนะ นะคะจากนั้นใช้แปรงเดินกลับอีกด้านหนึ่งนะคะเราจุ่มลงในสีที่2สีเดียว ลงทั่วเปลือกตาเลยเมื่อกี้อย่าลืมว่าเราลงไอ้เจ้า primer ไว้แล้วนะคะมันก็จะช่วยให้สีติดทนนานมากขึ้นแล้วก็ดูแบบ ได้สีนี้มากขึ้นถ้าเกิดว่าทาลงไปที่เปลือกตาเปล่าๆเนี่ยสีนี้อาจจะไม่ได้สีอย่างนี้นะคะมันอาจจะดูแบบเพี้ยนกว่านี้นิดหน่อยหรือจืดกว่านี้นิดหน่อย หลังจากที่ลงทั่วเปลือกตานะคะพิมพ์ใช้แปรงเนี่ยนะคะ พยายาม ฝน ตรงช่วงหางตานิดนึงให้มันดูแบบว่าสีมันจะได้สีที่เข้มกว่าเล็กน้อยนะคะแล้วดูเป็นเบ้าเล็กน้อย เล็กน้อยจริงๆ แล้วก็ใช้แปรงนะคะเอาตรงหัวแปรงจิ้มลงไปที่สี ปุกๆแบบนี้ ขอนิดหน่อยมือเลอะอะไรมาเต็มแก้มเลยนะคะเดี๋ยวต้องมาเช็ด ลงที่ขอบตาด้านล่าง เท่านี้เองนะคะดวงตาโหสุดยอดเลยจะไวปานสายลมมือต้องไปโดนอะไรมาแน่นอนจากนั้นนะคะใช้อายไลเนอร์พิมใช้เป็น liquid eyeliner นะคะที่ใช้เป็นประจำช่วงหลังนี้ไม่เคยใช้อันอื่นอีกเลยนะตั้งแต่ได้นี้มา เขียนเป็นเส้นบางๆ แล้วก็ให้มีหางออกไปข้างหลังนิดนึงนะคะ ไม่ต้องเยอะคือพิมพ์เข้าใจว่าถ้ายิ่งแต่งเยอะเนี่ยมันก็จะยิ่งดูมีอายุอะนะ แต่งน้อยๆเบาๆใจเย็นๆนะคะพัดนิดนึงให้อายไลเนอร์แห้งก่อนให้มันเซ็ตตัว ส่วนบนใบหน้านี่ ลองเอาทิชชู่ก่อนนะคะ ถ้าทิชชู่ช่วยได้ทิชชู่ช่วยได้ จะได้ไม่ต้องลงอะไรเพิ่มเพราะเดี๋ยวยังไงเราก็ต้องลงแก้มปัดแก้มแล้วก็ลงแป้งรอบสุดท้ายก่อนดีนะคะ รู้สึก shading จะหลุดนิดหน่อยไม่เป็นไรเดี๋ยวตอนปัดแก้มนะคะช่วยได้ อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้เสมอเวลาแต่งหน้า <laughs> นะคะจากนั้นปัดขนตาดัดขนตา กดให้ลึกๆเลยนะคะขนตาจะได้งอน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  ในวันที่ไปงานอะไรแบบนี้พิมจะเป็นคนที่กังวลใจมากว่าขนตามันจะหลุดถ้าเกิดเราไม่ได้ไปแบบไปนั่งเฉยๆถ้าไปต้องแบบ action มากๆแบบไปยืนไปพูดไปอะไรแบบนี้นะคะ พิมจะปัดขนตาเพราะว่าจะได้ไม่ต้องกลัวว่าขนตาจะหลุดกระเด็นออกมา ต้องคอยวิ่งไปเช็คเพื่อที่จะ ติดกาวใหม่อะไรแบบนี้นะคะ เมื่อกี้ข้างนี้3รอบนะคะ ประมาณนี้เดี๋ยวรอให้เขาเซ็ตตัวเราค่อยมาปัดรอบ3รอบอะไรอย่างเงี้ยนะคะตรงนี้เมื่อกี้ก็ถือว่า2รอบแล้วนะมาถึงแก้มบ้างนะซ่อมเมื่อสักครู่ที่แบบว่าทำเจ๊งตรงนี้ไปนิดนึง พิมก็จะใช้เป็นอันนี้นะคะอันโปรดที่ใช้เป็นประจำในช่วงพักหลังๆนี้ใช้ผสม2สีเป็นประจำนะคะก็คือใช้แปรงธรรมดาแบบนี้แล้วค่อยๆไล่นะคะจากตรงช่วงแก้มข้างใน ออกมาด้านหน้า อย่างเงี้ยทำให้ดูหน้าเรียวมากเลยเรียวมาก เรียวมะเหมือนชื่อแมว นะคะปัดแล้วก็ไล่ออกมาด้านหน้า สีนี้ใช้นิดหน่อยพอนะคะช่วยเป็นการแบบว่าให้หน้าเราดูมีสีสันแล้วก็ออกแนว shading เพิ่มเติมเล็กน้อยแล้วจากนั้นพิมใช้อีกสีนึงค่ะอันนี้จะเป็นของ Maybelline Maybelline ที่ไม่ได้เป็นเนื้อไอ้ bouncy นะอันนี้เป็นเนื้อแป้งธรรมดา ขอออกหน่อยนะคะบางทีสีเขาค่อนข้างเข้ม ลงที่หน้าแก้ม แล้วก็ blend แล้วก็ขั้นตอนต่อไปนะคะก็คือจะยังมีแป้งอีกหนึ่งชั้นเพราะว่าเราต้องเซตเจ้าพวกแก้มพวกอะไรแบบนี้นะคะพิมใช้เป็นแป้งไม่ผสมรองพื้น แป้งอัดแข็งนะคะ แก้มที่เมื่อกี้ดูเยอะสังเกตสองข้างข้างนี้ยังดูแบบว่า ส้มๆมากๆข้างนี้พอเอาแป้งทับปุ๊บจะดูนวลๆทันที หน้าดูสวยแบบไม่ตั้งใจแบบว่ามีสีละเลื่อละเลื่ออะไรแบบนี้นะคะ เดี๋ยวสำหรับตรง ตานะคะที่ปัดมาสคาร่าไว้เนี่ยจะเอา cotton bud มาช่วยแต่ว่าตอนนี้เนี่ยปัดมาสคาร่าเพิ่มก่อน พิมจะไม่เขียนขอบตาล่างแล้วก็ไม่ปัดมาสคาร่าขอบตาล่างนะคะเพราะเวลาออกไปข้างนอกเนี่ยมันมีโอกาสอยู่แล้วที่มันจะตกลงมาเอง ไม่ต้องไปเพิ่มให้มันตั้งแต่แรก บางทีที่ขนตามันติดกันเป็นขายุงนะคะพิมชอบใช้ กิ๊บดำหรือแหนบค่อยๆคีบมันออกจากกัน ได้ประมาณนี้แล้วก็เอา cotton bud ค่ะ ถ้าเกิดคุณปล่อยให้เจ้ามาสคาร่าที่มันเจ๊งที่มันติดขึ้นมาบนหนังตาเนี่ยนะคะมันแห้งซะก่อนแล้วค่อยเอา cotton bud ปัดเนี่ยมันก็จะหลุดกระเด็นออกไปโดยง่าย แต่ถ้าปัดได้แต่ตอนแรกที่เขายังแฉะอยู่นะคะอายแชโดว์อะไรแบบนี้อะไรที่ลงไว้จะเละเทะไปหมดเลยเพราะนั้นควรจะอดทนเห็นมันเลอะปล่อยมันช่างมันอย่าไปยุ่ง ประมาณนี้สำหรับริมฝีปากเป็นขั้นตอนสุดท้ายนะคะสีที่พิมใช้คือ2อย่าง ผสมกันนะคะก็คือจะเริ่มต้นด้วย lip liner ก่อนนะคะอันนี้จะเป็นสีที่แบบออกนูดมากๆเลย สีแบบ ประมาณเท่ากับสีปากพิมเลยนะคะ การที่จะลง lip liner พวกนี้พิมแนะนำว่าถ้าเกิดคุณลง lip moisture หรือว่าลิปมันเนี่ยควรจะเป็นลิปมันเนื้อด้านนะคะหรือว่าเป็น moisture ที่แบบไม่ใช่ลงเสร็จแล้วโอ้โหมันเลื่อมเลยนะไม่งั้นไอ้พวกเนี้ยมันจะลงแล้วมันจะไม่ค่อยสวยนะคะ จากนั้นปิดท้ายริมฝีปากนะคะด้วยลิปสติกที่เป็นสีแบบออกนูดๆแบบนี้เลยอันนี้ได้มากับโคโค่บ็อกมันเล็กมากเหมาะกับการพกไปข้างนอก กระเป๋าจะได้ไม่หนัก ทาทับเลย ของที่พิมพกไปในวันงานวันนั้นนะคะก็คือเจ้าสองอันนี้แหละค่ะคือลิปนะคะเพื่อที่จะได้มีโอกาสเติมหลังจากนั้น สำหรับขั้นสุดท้ายของสุดท้ายก็คือ setting spray ไปงานค่ะ setting spray ไม่ได้เลยนะเพราะว่าพอเหงื่อมันเริ่มออกคือความมันเนี่ยเราสามารถช่วยควบคุมได้นะคะแต่เหงื่อเนี่ยเป็นอะไรที่ไม่ได้พับๆออกมาปุ๊บเนี่ยมันจะช่วยละลายเครื่องสำอางทันทีนะคะเพราะฉะนั้นพิมพ์ใช้ setting spray นะคะยี่ห้ออะไรก็ได้นี้พิมพ์ซื้อตอนที่ไป ฮันนีมูนที่ญี่ปุ่นนะคะเพราะนั้นเลือกยี่ห้ออื่นก็ได้เช่นกัน แล้วก็พัด จนแห้งเรียบร้อยนะคะเท่านี้ลุคนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเลยนะคะได้ทั้งผมทั้งหน้าโอ้มีความสุขนะคะถ้าเกิดว่าผมมันนั่นก็เอามือ เนี่ยค่ะขยำขยำยียีเพิ่มได้นะคะอย่าให้มันฟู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 มันดูแบบสุขภาพดีเด็กๆผมเยอะอะไรแบบนี้นะคะเอาละค่ะลุคนี้จบเรียบร้อยฝากธนาคารไปเลยนะคะสัก15 ปี 20 ปีพอไหม15 ปีละกัน20เลยจะเยอะไปนิดนึงนะคะเอาละค่ะขอบคุณมากนะคะที่ติดตามชมวิดีโอนี้กันจนจบแล้วเราเจอกันในวิดีโอหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ